โอเคครับสวัสดีครับอยู่กับผมมิตรหกล้อซิ่งครับ เอาเดี๋ยวเรามาหาปลากับ แมคโครคันใหญ่ๆหน่อยสิ โอ้โอ้โอ้ ได้อะไรอ่ะ กบมีปลาอยู่เด้เนี่ยเต่านี่ เนี่ยเห็นแต่หัวนี่ โอ้ได้โอ้โอ้ นี่นี่ตรงก้อนดินน่ะนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นแต่หัวเห็นไหม จับเลยมับ วับโอ้โอ้ไปซ้ำ นู่นลงน้ำเลย
หักหักขาปะ
เอาขึ้นมาเก็บก่อน
ขามันไม่อร่อย
ขาวไม่อร่อย
เปลี่ยนหมดแล้ว
เอามาเก็บไว้ก่อนไหนดูสิ โชว์หน่อย โอ้สองตัวเด่นน่ะมันลงอีกแล้ว
เดี๋ยวเอา
มันจะไหลไปตามน้ำ
เดี๋ยวมันจะไปตามน้ำก่อน เอามาดู แมคโครสองร้อยหาปลาครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเจออีกตัวไหม โอ้ได้ไหม มันจะกระเด็นใส่ โอ้เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอยู่สูงๆก่อนครับ เอ้ยขึ้นดีกว่า อึบอึบ ได้กบแล้วหนึ่งตัว หาปลากับแมคโครคันใหญ่ครับ อึบอ้าวได้หนึ่งตัวแล้ว โอ้ยไม่ได้ซ้ำ <laughs> โอ้ยจับปลายังไงไม่หมานเลย อันนี้เอาใส่ขวดก่อนเอา มีอะไรตัดขวดไหม เตามีอะไรตัดไหมตัดให้เอาให้แกใส่ขวดหน่อย โอ้นู่นลงไปนู่นแล้วนู่นสองตัวนู่น เออเอาใส่ไว้ในขวดก่อน ไปไปไป <laughs> อ๋อเดี๋ยวเราไปดูจับปลากับแมคโครครับ อ๋อเออนี่ ให้แกมาจับนี่วะ เนี่ย นู่นนู่นนู่นลงไปนู่นแล้ว เนี่ยอยู่ตรงเมื่อกี้แมคโครอะ ไปแล้วสองสามตัวแล้ว โอ้ ทันไหม ลงไปเลย เออนั่นตัวเต่าโยนไปอ่ะ นู่นไม่โคตรตักให้แล้วนู่น นี่ไม่โคตักมาให้แล้วเนี่ย นู่นนู่นนู่น ลงน้ำแล้ว ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนเว้ย เอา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  โอ้โอ้โอ้ ได้ไหมโอ้ได้ครับได้ได้ได้ เอา นี่นี่มาจับทางนี้นี่ เนี่ยมาทางนี้ เนี่ย โอ้จับปลามันก็เปื้อนตัว นั่นน่ะดูนะผมโยนลงไปดู นั่นน่ะ ตรงนั้นแหละ อุ้ยตัวใหญ่นู่นน่ะ จับเลยมับ นู่นน่ะเต่าอยู่แมคโครตัวใหญ่เลยอะ ได้ไหม นู่นน่ะอยู่แมคโครตัวใหญ่เลยน่ะ ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัว วับตัวที่สอง เดี๋ยวแมคโครจะเห็นไหมตัวใหญ่ครับตัวนั้น ตรงแมคโครตัวใหญ่เลย ตัวหายไปไหนแล้วมุดขี้โคลนแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงแมคโครครับจะได้ตัวใหญ่ โอ้คนขับแมคโครมัวแต่ทำงานครับ เขาก็ทำงานเขาไป เห็นเขาก็ตักให้โอ้ยนี่ตัวเล็กนี่นะ เนี่ยเมื่อกี้ตัวใหญ่แมคโครโกยมาตรงนี้เหรอเต๋าหายเลยว่ะ ไหน ใช่ไหม ให้แกเดินไปอ่ะ
ตัวตัวใหญ่อะ
เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงแมคโครเนี่ยตัวใหญ่โอ้นู่นนู่นนู่น ลุยนู่ไปแล้ว โอ้นู่นตักไม้แล้วนู่น โอ้ยนั่นตัวไม่ใหญ่นี่นี่มาเอากับแมคโครเนี่ย โอ้ดูตกลงไปแล้วนู่น ไปไปไป นู่นนะ เฮ้ยตัวใหญ่หายไปไหนวะ เห็นไหม ตัวใหญ่โดนโคลนน่าจะไหลลงไปตามล้อแมคโครแท็กแมคโครแล้ว โอ้ เยี่ยมเลย <laughs> โอ้โอ้โอ้
เรียนเรียนเลยอะ
เออนี่ โอ้นู่นอีกตัวนึงนู่นโอ้ไปแล้ว ไหลไปแล้ว ฮะ นู่นน่ะไอตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งไอที่เตาบอกอ่ะ กล้าลงไปไหมอ่ะ นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะ เห็นไหม ฮะ มันลึกเกินบ่
มือไม่โผล่
ไม่ลึกหรอก มีหลายตัวอยู่แต่จับไม่ทันครับมันอยู่ในขี้ตม เอาลงไปอีกแล้วเอาเอาเอาได้อีกแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา ไปแล้วไปเลยนู่นเดินข้างนั้นอ่ะ <laughs> มันใช่ปลาไหมล่ะเต่าตรงนั้นน่ะ อุ้ยนี่เต่านี่ตัวนึงนี่เต่า โอ้เดี๋ยวให้แกเดี๋ยวให้แกมาเอาตัวนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยนี่นี่นี่ตัว
ไหนตรงไหน
นั่นแหละลงไปเลยโอ้ยนี่ตัวนี้จะลงน้ำแล้วเนี่ย
นี่ก็ว่าตัวใหญ่ตัวไหน
มีสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมโยนไปมันก็เปื้อนแหละ นั่นน่ะ ผมไม่ถึงนู่นน่ะถอยหลังอีก เห็นไหมที่หัวมันโผล่ๆอ่ะ เนี่ยถอยหลังมาทางนี้อีก เห็นไหมที่หัวมันโผล่นั่นแหละลงมาเลย ไม่รู้ว่าเต่าจะโกหกหรือเปล่าครับ <laughs> หันมาทางผมอีกนิดนึง เออนั่นแหละนั่นแหละตรงมือซ้ายอ่ะ โอ้นุ่นแมคโครตักให้อีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้แกจับนี่ก่อน โอ้เนี่ยนี่ลงน้ำแล้วเออนั่นแหละจับเลย ไม่ใช่ซ้ายมือขวามือหน่อยเออนั่นแหละ ใช่ไหมข้างหน้าอีก ไม่ใช่ ไอ้เตาหลอกเว้ย มานี่นี่ตัวใหญ่ตัวนี้พี่แกตักไว้ให้ ให้เตาจับไปให้เอา นี่นี่นี่จับในนี้ก่อนนี่ นั่นแหละตรงนั้นแหละ มองเห็นเลยนั่น เห็นไหม ใต้ไม้อะ ในข้างหน้าอีกนิดนึงเออนั่นแหละ โอ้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 ลงน้ำ <laughs> โอ้ยลงน้ำซ้ำ นู่นไปเอากับแมคโคร <laughs> สองสามตัวไม่ได้สักตัว ฮะ อยู่ในขวดก็มีครับเอาขวดใส่ตอนแรก เอาพี่เกียรตักให้แล้ว จับปลากับแมคโครคันใหญ่ครับ เอาเอาเอา เอาเดี๋ยวเราขึ้นมาทางนี้
ตัวใหญ่นู่นนู่นนู่น
อุ้ยสองตัวเลยตัวใหญ่เลย
เออ
วับโอ้ ไหนโชว์หน่อยสิ โชว์หน่อยสิ โอ้ยเพื่อน นี่ ปอด ได้เป็นกิโลแล้วนี่ โอ้อยู่ในขวดก็เต็มขวดครับ
หมดแล้วนะ หมดยัง
มันมันมันอยู่ทางนู้นมีอีกอยู่มันยังอยู่ในขี้ตม
ยังไม่หมดเลยยังเยอะนั่นน่ะ
เออ <laughs> เอาไมโครลงมาสองตัวแล้วครับ
ตัวน้อยตัวน้อย นู่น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 
ไปนู่น โอ้นั่นนั่นนั่นไอตัวที่มันลงไปในบ่อนะเมื่อกี้แหละ มันมีสองตัวนะอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ <laughs> ลมลุกคลุกคลานครับ เอานั่นแกตักให้แล้วนั่นน่ะ รุย วับวัวมึง ได้ไหมน่ะ วับโอ้ไม่เข้า <laughs> โอ้นั่นไงตัวหนึ่งอะน่ะนั่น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  นั่นน่ะ นั่น เออนั่นแหละ โอ้ น้ำพัดไปก่อน <laughs> อันนี้มีไหมในในนี้มีไหม ในนี้ไม่มีนู่นมันอยู่นู่น โอ้ไม่เห็นแล้วครับไม่รู้อยู่ตรงไหน อยู่ไปในโคลนแล้ว นั่นเขาจะเอาดินแห้งมาใส่แล้ว โอ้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  <laughs> มันโหลดอะแล้วมันช้าด้วยไมโครตัวเนี้ย
ไม้บาท
เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา
ไม้บาท
อะไรบาดมือ โดนไม้บาดมือ โอ้ลงไปแล้วครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ ไม่ต้องกลัวติดลมไมโครอยู่ใกล้ เดี๋ยวไมโครยกเอา หนึ่งสองสามวับโอ้ ได้อีกหนึ่งตัวครับหมานหมานวันนี้หมาน นี่ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ
มันกระดอกครึ่ง
เหมือนกระดอกครึ่งเลยนี่
แม่กี่หากระดอกครึ่งแต่เราผู้ช่วยแข็งใช่ไหมไง
โอ้ได้หลายตัวแล้วนี่นะ ถึงกิโลยังนี่ได้แล้วมั้ง เนาะ ในในขวดอีกอ่ะ
ในขวดผมเอายัดตัวเท่านั้นสองสามตัว
ในขวดก็มีในคุกก็มีเดี๋ยวรอดูอีกว่าจะขึ้นอีกไหม
ยัดผม ที่ผมจับ
เร็ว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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หนึ่งสองสามวับโว้ ปาด นี่ตัวใหญ่เลยครับ เออ อ๋อได้หลายตัวแล้วนี่นะ มันใช่ไหมเต๋า ปลาบัว เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว อืด วับ ปลาอะไรอ่ะ มันตายบ่ โอ้ตายแล้ว มันตายแล้วครับ เอาคนขึ้นไม่ได้ แมคโคร แมคโครอย่าเพิ่งไป <laughs> โอ้ยแมคโครไปแล้ว โอ้แมคโครผมสงสารแมคโครเหลือเกินครับ เดินจะไม่ไปแล้วครับนี่ยิ่งแต่ลงมาลุยโคลนแบบนี้ด้วยเดินยากด้วย ไปแล้ว โอ้โห เร็ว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 นั่นเห็นตัวมันอยู่นั่นน่ะ
ตรงไหน
ลงไปเลยเออนั่นนั่นเร็วเร็วลงน้ำ
เร็ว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 
หนึ่งสองสาม วับโห เรียบร้อย
จับปลาสองมือครับ มันจับข้างเดียวเหมือนค่อยกระดอกครึ่ง
จับจากนี้ฮอดคำนี้ แล้วแรง อันนี้ก็แล้วแรงแล้วนี่นะ มึงอ่ะ
แล้วแรงแล้วหอดแรง
เฮ้ย เนี่ยนี่ เจมๆเลยเอ้ย
เต็ม
เออ เมือง เดี๋ยวรอดูอีกมันน่าจะขึ้นอีกอยู่
แกะออกจากขวดไว้แต่แต่แล้ว
โอเคครับเดี๋ยว น่าจะรออีกสักพักหนึ่งแหละยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ